สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับผมมื้อนี้มาพ้อกันอีกคือเก่า ในรายการกินไปคุยไปตามสไตล์คนอีสานนะผมมื้อนี้พาพี่น้องมากินตำลาวกุ้งสดนะครับพี่น้องของมักอีกแล้วนะครับผมตำลาวกุ้งสดแซ่บๆใส่สะตอคือเก่านั่นล่ะพี่น้องเนาะนะครับผักเฮามีผักสลัดครับมีผักซี่มี สลัดบ้านๆเฮานี่แหละแล้วก็สลัดคอดขาดไม่ได้ครับ ขนมจีนแห้ง KrooNote นะครับอันนี้เหนียวนุ่มมากลวกเรียบร้อยนะครับผมขาดบ่ได้พี่น้องเอ้ยมา บาดที่นี่ มาแซ่บนำกัน สนใจสั่งได้เด้อพี่น้องเด้อโอ้นั่น ลืมกระเทียมโทน แต่ว่ามื้อนี้บ่กินดอก อื้อหือ มื้อนี้ ตำลาวครับ ใส่เส้นบักหุ่งนะครับพี่น้อง วันนี้ใส่เส้นบักหุ่ง แซ่บพี่น้องเอ้ย ฝนตก ครึ้มเบิดมื้อนะครับบรรยากาศดีคักขนาด บรรยากาศเป็น เป็นตานอนเว้นไหมพี่น้อง ขนมเส้นลวกหลายอีกมื้อนี้ แต่ว่าสิกินให้เบิดเลยครับ ลวกหลายก็สิกินให้เบิดเลยมื้อนี้ คิดอยาก อืม เส้นบักหุ่งนี่แบบ กรอบครับ วิธีการเฮ็ดให้มันกรอบนั่นก็คือ เอา เส้นบักหุ่งเนี่ย ใส่น้ำครับไว้ในช่องฟรีซ <laughs> ประมาณยี่สิบนาที แล้วเราก็เอาออกมาตำ มันบ่ทันแข็งครับ เอาไว้ช่องอั่น ใต้ช่องฟรีซก็ได้ ขอบคุณพี่น้องที่รีวิวน้ำปลาร้ามานะครับผม ขอบคุณหลายๆนะครับ ปลาร้าของผมมันข้นนะครับ ใผอยากตำน้ำหลายๆ เติมน้ำเปล่าลงไปนำ รับรองว่าบ่เสียรสชาติ เพราะว่าผมเฮ็ดประจำ โดยเฉพาะ สองสามล็อตผ่านมาแล้วล่ะนะครับ ปรับสูตรใหม่ เข้มข้นคูณสองเลย แต่ว่าขายราคาเท่าเก่า ถามว่าได้กำไรต่อขวดหลายบ่บ่ดอกครับพี่น้อง เราบ่ได้เฮ็ดเอาเนาะ เราก็รับเพิ่นมา จากโรงงาน แต่เราเป็นผู้คิดสูตร ผู้เลือกสูตร รอออกกำลังกายครบเดือนหนึ่ง แล้วสิเว้าสู่พี่น้องฟังว่าน้ำหนักผมลงจักโล นะครับ ถ้าชั่งน้ำหนักเบิ่งก่อนครับพี่น้อง อาจสิบ่ลงหลาย เพราะว่า เราลดแบบ บ่มียา ลดแบบออกกำลังกาย แล้วก็กินโปรตีนเสริมแค่นั้น อื้อหือ กินสะตอเข้าไปนี่แบบ หอม หุยหุย อืม ยังอยู่เท่านี้ล่ะพี่น้อง เพิ่นมาขายอีกสิซื้อไว้อีกอยู่ รอบนี้สิซื้อจักสามร้อยพู้นล่ะ แกะไว้ นี่น้ำปลาร้าครับ พู้นน่ะ อยากให้เบิ่ง เข้มข้นมาก อีกบ่กี่มื้อก็ครบเดือนหนึ่งครับ ที่ออกกำลังกาย ถ้าพี่น้องที่ติดตามผมทาง Facebook จะรู้นะครับ <laughs> เพราะว่าผมเนี่ย ผมจะอัพลงสตอรี่นะครับ อัพมื้อซื่อนี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวสิว่า เดี๋ยวสิว่า เอ๊ะ เที่ยเราจ่อยจั่งซี้นะ สมมุติเที่ยเราจ่อยลง เดี๋ยวสิว่ากินยาลดน้ำหนักบ่ซั้นเดะ อืม พี่น้องเอ้ย ยำบักพริก ลืมเอาอินทผลัมมา หวานหวานแหมพี่น้อง มันเป็น อินทผลัมแบบ เนื้อเยื่อแหม พันธุ์อิหยังเกาะ บาฮี บ่มีแบบฝาดเลย ผมจนงงว่าเอ้า บัดนี้เพิ่นเอา เพิ่นเอาแบบ แบบเพาะเมล็ดน่ะ ให้กินลองเบิ่ง ฝาด ปนหวานแล้วแต่คนมัก แต่ว่าเพิ่นบ่ขายว่าซั้น เพิ่นขายแต่แบบ อ่า แบบ เนื้อเยื่อ โลละสามร้อยห้าสิบ ซื้อไปสู่แม่กิน แต่ว่าปกติแม่ผมเนี่ย เลาบ่มักหวาน ถ้าเบิ่งเลาสิว่าจั่งใด แต่บางทีมัน คันเรากินอันหวานหวานฝาดฝาดบางทีมันก็ บ่แซ่บแหม คันมันฝาดคักแหม โอ้ แซ่บพี่น้อง ตำกุ้งสดนี่ มักแรง ตำซั่วกุ้งสดหรือตำหยังซั้น อื้อ ปิดท้าย อือ อื้อ ใกล้เบิดละ คือพอกระเทินแท้น้อ ยำกินเล่นเลยพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องที่ ให้การติดตามรายการของผมนะครับ หากว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ ณ ที่นี้นะพี่น้องเด้อ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กันในกันแล้วกันครับ พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไป คลิปนี้ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ